เปิดประเด็นข่าวค่ะ งามไส้กลางงานเลี้ยงรับทูตยูเครนในวอชิงตัน ผู้นำสาวอิตาลีปลุก อี ยู ปลดแอกสหรัฐ แฉชาติหลงกลซื้อไฮมา จากที่ชาติยุโรปได้พากันคว่ำบาตรรัสเซียก่อนที่สุดท้ายแล้วผลกระทบด้านพลังงานก๊าซและน้ำมัน กลับทำให้ชาติยุโรปเองที่ได้รับความเดือดร้อน รวมทั้งการต้องขอกู้จากสหรัฐในการจัดซื้ออาวุธอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม หกหก มีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องที่น่าสนใจจาก Blockdit World Update ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความเผยแพร่ไว้ถึงสถานการณ์ของชาติยุโรปว่าในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาสหภาพทวีปยุโรป คนเคยรวยหลงเชื่อข่าวกลองลวงจากลูกพี่สหรัฐ จนหลงทางดำเนินนโยบายต่างประเทศผิดพลาด คว่ำบาตรพลังงานและทรัพยากรราคาถูกจากข้างบ้านรัสเซีย ทำให้ต้องนำเข้าพลังงานราคาแพงจากสหรัฐ กาตาร์และญี่ปุ่น จีน อินเดีย ส่งผลให้ตลอดปีที่ผ่านมายุโรปเต็มไปด้วยความวุ่นวายทางการเมือง วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตม็อบที่พลเมืองต้องทุกข์ทรมานจากค่าครองชีพสูง ท่ามกลางวิกฤตนั้น นิตยสาร Foreign Policy รายงานว่าสหรัฐกลับฉกฉวยประโยชน์ฝ่ายเดียวขายอาวุธให้ชาตินาโต้เกือบสองเท่า โดยมีโปแลนด์และกลุ่มชาติย่านทะเลบอลติกเป็นเหยื่อรายใหญ่ที่สุด ในทางตรงข้ามบรรดาบริษัทค้าอาวุธชั้นนำของสหรัฐต่างดูดเงินจากยุโรปมารวยกันอื้อซ่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สหรัฐขายอาวุธ สิบสี่ รายการให้กับชาติกลุ่มนาโต้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ ปี สองพันยี่สิบสอง สหรัฐขายอาวุธโละสต็อกให้ชาติกลุ่มนาโต้เพิ่ม ยี่สิบสี่ รายการมูลค่า สองหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์ หรือ เก้าแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านบาท ส่งผลให้ชาติในยุโรปต้องตะเกียกตะกายเพิ่มสัดส่วนงบประมาณทางทหาร และซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ยานพาหนะ กระสุนที่ขายเงินกู้ส่งให้ยูเครนไปแล้ว แม้แต่ชาติเล็กๆ อัตราเงินเฟ้อเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งแตกยับ ลัตเวีย ลิทัวเนีย และเอสโตเนีย ยังต้องสั่งซื้อระบบจรวดหลายลำกล้อง ไฮมาร์ส หรือ เอ็ม แอล อาร์ เอส ของสหรัฐ โปแลนด์สั่งซื้อรถถัง เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง อัพแรม จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คันจากสหรัฐ พอได้ส่งขายเงินกู้รถถัง ที เจ็ดสิบสอง ยุคโซเวียต และรถถัง พี ที เก้าสิบเอ็ด ที่ผลิตเองจนหมดให้กับยูเครนไปจนตัวเองไม่มีของใช้ ปัจจุบันสหรัฐเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ค่าอาวุธและหนี้อื่นสารพัดต่อยูเครนกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ หรือ สามจุดแปดศูนย์ ล้านล้านบาท ยังไม่รวมหนี้เก่ายูเครนกับเจ้าหนี้อื่นหนี้กับสหภาพยุโรปและหนี้ในปีใหม่นี้ สอ องพันยี่สิบสาม ที่ก่อหนี้ผูกพันกับสหรัฐแล้วเกือบ สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ สหภาพยุโรปยังไม่รวมแต่หนี้ท่วมนี้กว่าสหรัฐจะได้คืนจากชาวยูเครนครบต้นและดอกเบี้ยคงไม่ต่ำกว่า สองร้อย ปี งานเลี้ยงต้อนรับที่สถานทูตยูเครนในกรุงวอชิงตันดีซีสหรัฐเมื่อต้นเดือนธันวาคม บริษัทอาวุธเช่น Northrop Grumman Raytheon Pratt and Whitney และ Lockheed Martin ต่างก็สนับสนุนเงินและประดับประดาแบรนด์อาวุธบริษัทบนโลโก้บัตรเชิญ ความสิ้นหวังของสหภาพยุโรปสะท้อนจากนายกรัฐมนตรีจอร์จาเมโลนีผู้นำอิตาลีเธอออกมาขอร้องให้สหภาพยุโรปสร้าง supply chain ของตนเองเป็นอิสรภาพจากสหรัฐสำหรับอุตสาหกรรมหลักเพื่อตอบโต้ต่อกฎหมายกีดกันการค้า ไอ อาร์ เอ ของสหรัฐเช่น ชิปคอมพิวเตอร์ ผู้ผลิตรถยนต์ และพลังงานทางเลือก ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสระบุว่ากฎหมายดังกล่าวอาจจะทำให้ตะวันตกแตกเป็นเสี่ยง ปี สองพันยี่สิบสาม นี้สหภาพยุโรปจะเหลียวหลังกลับไปหารัสเซียก็มืดมนเพราะยังคว่ำบาตร supply ทรัพยากรราคาถูกจากรัสเซียที่จะมาช่วยภาคอุตสาหกรรม ครั้นจะแลหน้าไปกลุ่ม อี ยู ก็ยังติดลมสงครามในยูเครน ยังหาทางขึ้นไม่ได้และยิ่งมืดมนกว่าเดิม เมื่อลูกพี่สหรัฐเอาเปรียบกดขี่บีบซื้ออาวุธและกีดกันการค้าด้วยกฎหมาย ปีที่แล้วแค่เผาหลอกยังช้ำในหนัก ปีนี้เผาจริงจะเป็นฝันร้ายสยองขวัญของยุโรป
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น เก้า บทความ เก้า นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ หนึ่งพัน เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด หนึ่ง ตัว ในราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม